เสียงกับป๋าดำลำครับ พากันลงโซฟาทะเลครับ มาดูนะครับว่าใจจะถึงกันหรือเปล่าหวาดเสียวน่าดูการไปเล่นกัน นี่ครับลักษณะของโซฟาทะเล เดี๋ยวไปดูการเล่นกันครับ
และแล้วทีมเราก็เตรียมเขาเรียกเรืออะไรอ่ะ
สปีดโบ๊ท
เขาเรียกเรืออะไรเนี่ย เรืออะไร
โซฟา
อ๋อ นั่งโซฟาทะเล ทีมงานของเรานะคะครอบครัวตัวอ คุณเดด้าขึ้นเลย
ครั้งแรกที่หนูและครั้งสุดท้าย
เอ้ยอย่าเพิ่ง
นี่คือครั้งแรกและครั้งที่หนึ่ง แค่น้ำกลางเลย
เดี๋ยวเขาทำเอง เดี๋ยวเพิ่งสิ
พ่อไม่ไปหรอ
เอ้ย ไอเสื้อมันไม่พอเปล่าวะ
พ่ออย่าพึ่ง อย่าพึ่ง เฮ้ยเดี๋ยวพ่อ
Bye bye คนละ200
นี่เป็นครั้งเดียวและครั้งสุดท้ายที่จะ
เอ้ย
จะนั่งตรงไหน อันดา
หนูนั่งเนี่ยแหละ
เหรอ
เขาบอกว่าตรงที่ปลอดภัยคือตรงที่
ไม่อ้วนเท่าไหร่ ชูชีพไม่พอ
พ่อนั่ง
นั่นแหละ
ยังไม่ทันนั่งเลยล่มละ สันจับแน่นๆ ฮะ
นี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอยู่
และจ่ายจำไหนอ่ะ จำไหนอ๋อ น้องนั้นน้องนั้น ส่งใจไม่ให้
บอกข่าวดีก่อนแม่สามเลย
ตกไปแล้วเหลือแต่ขาอยู่บนเรือ คลื่นก็กำลังดีนะคะ อยากจะทำขา รู้สึกหน้าซีดๆกันนะ เตรียมนะ เตรียมนะ ของกำลังจะออกแล้วนะ โอเค เออ แป๊บเดียวเองแหละ ไปแล้ว ไปแล้ว น้ำมันหมด นั่งโซฟาออกไปในทะเลกันนะคะเด็กๆ
ก่อนจบคลิปนี้ครับ ชมพระอาทิตย์ใกล้จะลับเหลี่ยมเขา ยามเย็นครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับเสริมใจวัยเกษียณ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับป๋าดำด้วยนะครับ สวัสดีครับ